หนูนึกถึงถนนค่ะ เพราะว่าถนนในประเทศไทยสร้างกี่ปีก็ยังสร้างไม่เสร็จสักทีค่ะ
ว่าคงนึกถึงเชื้อโรคค่ะ เพราะว่าเชื้อโรคสามารถพบเจอได้ทุกที่ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ถูกกำจัดก็จะเป็นโรคร้ายต่อไปค่ะ
หนูจะนึกถึงการปลอมแปลงเอกสารค่ะ อาจจะเป็นการหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
ระบบอุปถัมภ์ของข้าราชการไทยครับ เช่นการใช้เส้นสายเข้ามาทำงานครับ
นึกถึงการติดสินบนค่ะ เช่น การยัดเงินใต้โต๊ะค่ะ
ถ้าพูดถึงการทุจริตคอร์รัปชันผมก็จะนึกถึงการใช้เส้นสายครับผม เพราะว่าการใช้เส้นสายเนี่ยเป็นการใช้อำนาจของบุคคลใดบุคคลหนึ่งใช้ในทางมิชอบ ซึ่งทำให้กลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ผลประโยชน์ แต่กลุ่มที่เหลือเนี่ยกลับเสียผลประโยชน์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเจอกับพวกเราเยาวชนวัยรุ่นแบบนี้ เป็นประจำทุกวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือน วันนี้ทุกคนอยู่กับรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชัน New Gen
กระเทาะเปลือกคอร์รัปชัน New Gen
รายการที่จะพาทุกคนไปบุกมหาวิทยาลัยรวมไปถึงสถาบันการศึกษาทั่วประเทศค่ะ เพื่อที่จะดูว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีแนวคิด และก็มีวิธีแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้างค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับหรือที่นี่นะครับคือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับหรือที่เรียกกันว่ามอนั่นเองครับ
มอ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งพวกเราสองคนนะคะ อุ้มแล้วก็ทีเร็กเนี่ยพวกเราก็เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับมอของเรามากยิ่งขึ้นรวมไปถึงไปพูดคุยกับเพื่อนๆของเรา ว่าเขามีแนวคิด และก็มีวิธีแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้างค่ะ
ครับก่อนที่เราจะไปทัวร์กันนะครับเราก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่จะพาเราเนี่ยไปรู้จักมอให้ดีมากยิ่งขึ้นครับนั่นก็คือพี่ทอยครับ
พี่ทอยนั่นเอง เดี๋ยวไปเจอพี่ทอยกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทอยแล้วพี่ทอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
น้องอุ้มน้องทีเร็กซ์มาทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดี นั่นสิคะพี่ทอยนะตรงนี้ทำไมเอ่ย
แหมที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าลานพระบิดา หรือว่าลานพระราชานุสาวรีย์
ค่ะ
หลายคนเนี่ยต้องมาที่นี่จะเป็นนักศึกษาบุคลากรหรือผู้ใช้บริการในมอ ด้านหลังของเราตรงนี้คือพระราชบิดา
พระราช
พระบรมราชชนกคือพูดง่ายๆก็คือเป็นบิดาของในหลวง
ค่ะ
ครับ
รัชกาลที่ 9งงไหมว่าทำไมมีพระบิดาอยู่ที่นี่
อืม นั่นสิคะแล้วมันเกี่ยวโยงกับความเป็นมาของมหาลัยเราไหมเอ่ย
พร้อมฟังเรื่องราวหรือยัง
โอ้พร้อมมาก
พร้อมมากครับ
เดี๋ยวถามก่อนว่าปี
เลย
2500 เนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมยังไม่ได้เกิดเลย
นั่นน่าจะยังไม่เกิดมาเป็นเซลล์เลย
ยังเลยใช่ไหม
ยังเลย
ครับ
ย้อนกลับไปนะเมื่อปี 2500 ตอนนั้นเนี่ยมีมหาวิทยาลัยในกรุงเทพเกิดขึ้นแค่
ค่ะ
5 ที่ค่ะ
อ๋อค่ะพี่
รัฐบาลบอกว่าไม่ได้แล้วการศึกษาต้องขยายไปทั่วๆประเทศไทย
ครับ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเริ่มจากปลายสุดของแต่ละพื้นที่แล้วกัน
ค่ะ
พอมาถึงภาคใต้ปุ๊บน้องอุ้มน้องทีเร็กซ์ว่าเราไปที่ไหนกันดีอะ
ที่ไหนดี
ต้องไปสุดขอบเลยดีกว่า
ใต้สุดเลย
ใต้สุด
น่าจะเป็นปัตตานีหรือเปล่าครับ
ปัตตานีเหรอคะใช่ไหม
ใช่ไหม ปัตตานีเนี่ยใต้สุดแต่เป็นใต้สุดที่ไม่ติดกับชายแดนนะงงไหมแต่เขาเลือกใต้สุดเพราะว่าที่นั่นเนี่ยติดทะเลค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อปี 2509 เราก็เลยเริ่มมีที่แรกที่นี่โดยดร.ถนัดคอมัน
ค่ะ
ครับ
ไปตั้งที่นั่นที่แรกเลย
ก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่ถือเป็นที่แรกเลย
ใช่แล้ว ที่นี่เราอยู่หาดใหญ่ใช่ไหม
ใช
ครับ
ฉะนั้นที่แรกอยู่ที่ปัตตานีก่อน
่
ครับ
แล้วมาอยู่หาดใหญ่ได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> หลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยกำลังสร้างโครงสร้างหลักของประเทศจะต้องเป็นเรื่องถนนหนทางเป็นเรื่องของตึกก่อนเพราะฉะนั้นแล้วคณะไหนต้องมาก่อน
ครับ
คณะไหนสร้างตึกนะ
วิศวะ วิศวะหรือเปล่า
วิศวะ
วิศวะสร้างตึก
อุ้ย
พอวิศวะสร้างตึกเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆที่ไปวางที่ปัตตานีมันอยู่ติดทะเลน่ะ
นั่นสิ
อุปกรณ์มันก็ไม่ค่อยดีค่ะโดนน้ำทะเลโดนน้ำเกลือ
ค่ะ
ดร.ถนัดคอมันตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าอธิการบดีคนแรกของเราเนี่ยคือดร.สตางค์มงคลสุขดร.สตางค์เนี่ยเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งสอนนักเรียนแล้วนะสอนนักศึกษาแล้ว
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าปี 2509 เริ่มสร้างใช่ไหม
ค่ะ
รับนักศึกษาปีแรกเนี่ยเมื่อ 2510 ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีที่จะเรียนเลย
อ๋อ
เราอะเรียนอยู่ที่กรุงเทพกัน
อ๋อเราเคยอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่แล้ว
โอ
พอเรีย้นที่กรุงเทพเรียบร้อยค่ะเรามาสร้างกันที่นี่ดร.สตางค์บอกว่าในฐานะที่ต้องดูแลทั้งหมดเนี่ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเกลือมันขึ้นอุปกรณ์
อ๋อ
เราย้ายที่ดีกว่าแต่จะไปที่ไหนดี
นั่น
ครับ
ท่านมาเห็นว่าอุ้ยทำไมที่นี่ดีจังเลยอะว่าแต่ที่เนี่ยที่ของใครตอนนั้นดร.สตางค์เนี่ยมาพร้อมกับนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะก็เลยถามว่านายอำเภอครับที่เนี่ยที่ของใครพอทราบชื่อปุ๊บปรากฏว่าด้วยความที่ดร.สตางค์เนี่ยเป็นคนที่มี connection เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
เออ
รู้จักเจ้าของที่ที่นี่
อ๋
คุณหญิงหลงอรรถกวีสุนทร
โอ้ย
อุ้ยคุ้นๆเลยอยู่ที่หอ
ชื่อนี้คุ้นๆอยู่ที่ไหน
สมุด
สมุด
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไปขอ
ครับ
ค่ะ
คุณหญิงหลงบอกว่าคุณหญิงหลงที่เนี่ยดีมากเลยขอให้ถวายที่นี่ให้กับในหลวงได้หรือไม่
ค่ะ อืม
ในหลวงตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดได้มาแล้วเนี่ยก็จะให้ที่เนี่ยเป็นสถานศึกษาเพราะฉะนั้นคือเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงมีพระบิดาอยู่ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นที่ที่เราสักการะกันแล้วก็ใครมาก็จะต้องมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาสักการะท่าน
ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่แล้ว
โอเคเราได้รู้ประวัติความเป็นมากันแล้วพี่ทอยค่ะอยากไปทัวร์มหาลัยมากเลยพาไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ไปไหนดีอะมหาลัยกว้างจังเลยอะ
กว้างจังเลย
ที่ของเราอยู่เนี่ยเมื่อก่อนตอนแรกนะมีแค่690ไร่
ครับ
อืม
มันดูฟังดูแบบเอ๊ะมันสักเท่าไหร่เชียว
เออมันสักเท่าไหร่เชียว
ปลายสุดของ690ไร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ทอยจะพาไปดูแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเป็นส่วนขยายทำให้ตอนนี้เรามีพื้นที่มากกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะ
โอ้
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราไปดูปลายสุดกันแต่ระหว่างนี้ถ้าพูดถึงมหาลัยแล้วเนี่ยจริงๆมหาลัยของเราอ่ะมีที่ที่หนึ่งที่พี่ทอยรู้สึกว่าเด็กทุกคนควรจะไปหรือว่าใครมาที่นี่ควรจะได้เห็นนั่นก็คือหอประวัติ
ได้เลย หอประวัติ
ไม่ได้แปลว่าทุกมหาวิทยาลัยจะมีหอประวัตินะ
ค่ะ
เราพูดแบบภาษาอังกฤษก็คือแบบเอ้ยเรามี Hall of Fame เนาะ
เออ
เก๋ป่ะ
ดีเก๋มาก
อยากไปดูไหม
อยากมากเลยค่ะอุ้ยไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่า
ไปดูกันนะ
โอเคไปค่ะตามไ
ค่ะ
ไปกันครับ
ป
เป็นไงบรรยากาศมอ.ของเรา
อืม ดีมากเลยสงบร่มรื่น
ดีมากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสุดๆมีทั้งอ่างน้ำมีทั้งต้นไม้รอบๆเลยครับ
เนาะ ก็คือเหมาะฮวงจุ้ยมาก
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้องที่สุดค่ะ
ๆค่ะพี่ทอยคะคืออยากจะ
คืออยากรู้ว่าคณะยอดฮิตของเราดีกว่า
เวลาคนคิดถึงมอ.เนี่ยนะแต่ละที่แต่ละเวเขตเนี่ยก็จะคิดถึงไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเราอยู่หาดใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ
พูดถึงมอ.ปุ๊บเนี่ยคนคิดถึงโรงพยาบาลก่อนอันดับหนึ่งนะ
ใช่โรงพยาบาลมอ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมอันนี้ปฏิเสธไม่
ใช่ครับ
อืม
ได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีสอนหลายคณะมากๆเลยทั้ง
ครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขภาพ
อืม
แล้วก็สังคมศาสตร์ด้วยแล้วเรายังมีนิติศาสตร์ด้วย
นิติศาสตร์อุ้ย
ใช่
เอางี้พี่ทอยค่ะยิ่งพูดถึงเรื่องนิติศาสตร์ก็คือเราเนี่ยรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันเนาะเป็นรายการเกี่ยวกับคอร์รัปชันเนี่ยต่อต้านคอร์รัปชัน
โอเค
ถ้างั้นพี่ทอย
แนะนำยังไงใช่ไหมจริงๆนิติศาสตร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคณะนะถึงจะแบบน้องใหม่หน่อยแต่ว่าอาจารย์หล่อมากเลยอะ
แนะนำได้ไหมคะคณะ อืม อุ้ย
<laughs> ที่สำคัญเขามีศาลจำลองด้วยไม่มีที่ไหนมีนะคือแบบถ้าอยากจะลองดูว่าที่นี่เป็นยังไงเนี่ยต้องแวะไปคณะนิติศาสตร์ละค่ะ
อืม โอเค
ก็ต้องไปแล้วแหละอย่างนี้ละ
ถ้างั้นพวกเราไปคุยกับอาจารย์ได้ไหมคะ
ใช่อาจารย์สุดหล่อนะหาให้เจอนะ
ได้โอเคอาจารย์สุด
ครับ
โอเค
หล่อนะโอเคได้เลยงั้นขอบวันนี้ขอบคุณพี่ทอยมากเลยนะคะ
ใช่ ขอบคุณน้องอุ้มทีเร็กซ์มากค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ับ
ไว้เจอกันค่ะพี่
ะ
บ๊ายบายครับ
ทอยบ๊ายบาย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
เมื่อกี้ไปคุยกับพี่ทอยมาค่ะ แล้วก็พี่ทอยพาไปทัวร์มหาลัยกันแล้วก็คุยกับเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันพี่ทอยก็เลยแนะนำว่าจะต้องมาที่คณะนิติศาสตร์แล้วก็ต้องมาหาอาจารย์วศินเลย
ครับ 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 ใช่ ใช่เพราะว่านิติศาสตร์ก็คือเป็นกฎเกณฑ์ในการปราบคอร์รัปชัน
อืมใช่ค่ะแล้วบรรยากาศตอนนี้คือรู้สึก
นะครับ ครับ
เข้มขรึม
เคร่งขรึมมากเหมือนหนูกำลังจะขึ้น
เข้มข้นเนาะ ใช่ก็คือใครคอร์รัปชันก็จะ
ฟังคำพิพากษา
เข้าสู่ห้องนี้
ว้ายก็จะรู้สึกแบบนี้เลย
ใช่แต่ก็ห้องนี้ก็คือเป็นห้องศาลจำลองที่ทางคณะนิติศาสตร์ได้จัด
อืม
สร้างขึ้นเพื่อให้นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ได้เข้ามาเรียนรู้ได้ฝึกปฏิบัติของการดำเนินกระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับ
ค่ะ ก็คือเพื่อนที่เรียนนิติศาสตร์จะได้มาในห้องนี้เลย
ใช่ ใช่
แล้วอาจารย์คะคณะนิติศาสตร์เนี่ยคือเราได้ยินชื่อกันอยากให้อาจารย์เล่าได้ไหมคะว่านิติศาสตร์จริงๆแล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับ นิติศาสตร์ภาพรวมก็คือเราก็ต้องเรียนในเรื่อง กฎหมายนะครับทางด้านนิติศาสตร์แต่กฎหมายมันมีเยอะมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะ
อืม
กฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายปกครองกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับภาพรวมแต่หนึ่งในนั้นก็คือเราจะแฝงไปด้วยจิตสำนึกทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะครับก็คือเรื่องคอร์รัปชันซึ่งเราก็ทราบอยู่ว่าการคอร์รัปชันเป็นสิ่งบั่นทอนสังคมเป็นสิ่งบั่นทอนอะไรทุกๆอย่างนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
ครับประเทศเราก็คือยังอยู่ในภาวะวิกฤตความเห็นส่วนตัวนะทางด้านคอร์รัปชัน
ค่ะ
มันมีอยู่ มันแทรกซึมไปได้ ทุกมิตินะแม้กระทั่งนักศึกษา
อืม
ก็ยังคอร์รัปชันได้
อืม
ครับ
นะครับ
แล้วในส่วนของการเรียนการสอนของคณะนิติศาสตร์เนี่ยค่ะเรามีวิชาหรือว่าความรู้เสริมในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันบ้างไหมคะ
คือโดยหลักมันจะแทรกซึมไปในเนื้อหารายวิชาการเรียนกฎหมายก็คือเรียนเรื่องกฎ
อืม
นะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎมันจะมีความผิดอะไรมันจะแทรกซึมอยู่และที่สำคัญก็คือในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากฎหมายซึ่งอันนี้
อืม อืม
เราก็จะให้ในส่วนของปฐมนิเทศหรือปัจฉิมนิเทศนะครับในจุดนี้แล้วก็มันมีวิชาจริยธรรมของนักกฎหมายอันนี้มันก็มี
ค่ะ อืม อ๋อเป็นวิชาจริยธรรมเลย
ครับใช่ใช่ใช่ครับครับ
แล้วในส่วนของนักศึกษามอเราเนี่ยค่ะ
ครับ
คืออาจารย์คิดว่า นักศึกษามอเราคือมีความรู้ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่ามีแนวทางที่จะ
ครับ
รับมือแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ซึ่งตรงนี้ในภาพรวมของมหาวิทยาลัยนะครับกว้างๆส่วนกลางก็ได้มีการแทรกซึมอยู่แล้วนะครับในทุกหลายวิชานอกจากนี้ทาง
อืม
กองพัฒนานักศึกษาก็ได้มีการจัด ตั้งชมรมกิจกรรมนักศึกษาที่จะมารณรงค์ในเรื่องการคอร์รัปชันนะครับอย่างเช่นในเรื่องทุจริตการสอบเราเห็นไหมเวลา
ค่ะ อืม
ถึงเทศกาลสอบเนี่ยทางฝ่ายพัฒนานักศึกษาก็จะมีแคมเปญในเรื่องการทุจริตนะอย่างน้อยๆให้เฝ้าให้ตระหนัก
ค่ะ
ว่า
อืม
ถ้า กระทำความผิดแล้วมันจะมีผลอย่างไรกับอนาคตซึ่งอาจารย์ไปตรวจสอบข้อมูลแล้วน้อยมากนะครับน้อยมากที่จะมี
อืม ค่ะ
อาจารย์ครับเราอาจารย์คิดว่าต้นเหตุจริงๆของการคอร์รัปชันนะครับมันมาจากสาเหตุอะไรอ่ะ
ตรงจุดนี้ อาจารย์ว่าจิตสำนึกเนาะ
ครับ
อืม
จิตสำนึกสำคัญนะเราต้องปลูกฝังในเรื่องจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมความรับผิดชอบกับตนเองตรงจุดนี้นะครับแต่บางส่วนแหละมันเป็นเรื่องภาวะอะไรเรื่องจำเป็นแบบขาดแคลนจริงๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนั้นมันเป็นข้ออ้างไม่ได้นะแต่เราปลูกฝังในเรื่องจิตสำนึกอย่างต่างประเทศเนี่ย
อืม
เขาจะปลูกฝังเรื่องจิตสำนึก
อืมเราต้อง
กับตนเองจิตสำนึกกับสังคมใช่อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
mindset ไว้ก่อน อืม
งั้นเราต้องช่วยกันนะตรงนี้เราต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ว่าเราก็จะพยายามส่งต่อให้เรื่องการคอร์รัปชันแบบไม่มีในประเทศไทยเราเลย
ใช่ใช่ ไม่มี ครับครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้พวกหนูอยากจะไปคุยกับนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ได้ไหมคะข้างนอกพอจะแบบเราได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับยินดีเลย ได้นะครับยินดีครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เป็นมาตรา1509ครับการสมรสที่ไม่ได้รับความยินยอมของบุคคลดังกล่าวในมาตรา 1544 การสมรสนั้นเป็นโมฆียะโมฆียะคือ
อืม คือนั่งมาตรงนี้1 นาทีแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วเห็นหนังสือเล่มหนาอย่างนี้
ก็สมบูรณ์จนกว่าจะ
ก็ คือรู้เลย
รู้เลยว่าคณะไหน
ใช่ เราสามารถบอกล้างทีหลังได้แต่ถ้าเป็นโมฆะนี่คือว่า
คณะไหนเอางี้อยากรู้อยากลองแล้วเพราะ
ก็ไม่มีผลตั้งแต่
มันไม่มีผลตั้งแต่แรก
เอาคันจะขอนิดนึงได้ไหมคะ
เริ่ม ได้ค่ะ
อันนี้ที่อ่านอยู่คืออะไรอะ
อันนี้เป็นคำอธิบายกฎหมายครอบครัวค่ะ
คำอธิบายกฎหมาย
ใช่ไหมครอบครัว
ก็คือจะต้องเป็นเล่มหนาแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแสดงว่าพวกเราอยู่กับคณะนิติศาสตร์ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกครับ
โอเค
ก่อนอื่นเลยเรามานั่งกันแล้วเรามาถามชื่อกันดีกว่าว่าชื่ออะไรกันบ้างครับ
ได้ค่ะหนูชื่อแอนค่ะอยู่ปี3ค่ะ
ครับ
ครับบูมครับปีสี่ครับ
เหมยค่ะปีสามค่ะแอนบูมแล้วก็เหมยใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไหมคะ อืม
อยากรู้เหมือนกันว่านิติศาสตร์เนี่ยจากจบไปแล้วอยากประกอบอาชีพอะไรกันครับ
เอออยากรู้ว่าตรงสายไหม
หนูน่าจะเป็นอัยการค่ะน่าจะสอบอัยการ
โอ้เป็นอัยการเลย
ครับอยากเป็นทนายความแล้วก็นักธุรกิจครับ
อื
ก็อยากไปสายปกครองค่ะปลัดค่ะ
อุ้ย ก็คือตรงสายเก่งมากเลยสายนิติศาสตร์แล้วก็แบบโดยตรงกฎหมายเลยใช่ไหมคะเอา
ตรงสาย
ใช่
งี้อยากรู้มากๆเลยว่าคือในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้าเราเป็นทำงานในสายด้านกฎหมายเนาะแล้วคือถ้าเรามีปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเราจะสามารถเปรียบการทุจริตกับวิชาชีพของเราเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างอะ
การที่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าการทุจริตเนี่ยก็คือการที่เราใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบหรือว่านำทรัพย์สินไปใช้ในทางที่ไม่ชอบค่ะเพื่อประโยชน์ของอาจจะเป็นของตนเองของคนอื่นหรือว่าของคนรู้จักอะไรก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเราจะได้รับสินบนหรือไม่ก็ตามค่ะและในสายกฎหมายเมื่อกี้อย่างที่คุยกันค่ะยอดฮิตอาชีพที่อยากจะทำก็อาจจะเป็นอัยการผู้พิพากษาทนายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ที่เราเห็นกันมาก็อาจจะมีเคสที่แบบผู้พิพากษาตัดสินคดีเอ็นเอียงไปยังฝ่ายที่แบบคนรู้จักของตนอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ถ้าหากเป็นสายทนายหรืออัยการก็อาจจะรับสินบนจากฝ่ายตรงข้ามมาเพื่อทำให้ตัวเองแพ้คดีฝ่ายตัวเองแพ้คดีหรือว่าให้เสียเปรียบอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คือรับสินบนก็คือเป็นการทุจริตไปเลยอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าให้เปรียบนะคะหนูคิดว่าการทุจริตก็เหมือนกับสารเคมีอะค่ะเพราะว่า เราไปโดนถ้าเกิดเราทุจริตครั้งหนึ่งมันก็เหมือนกับเราโดนสารเคมีครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็มันจะติดตัวเราไปอยู่แล้วมีผลเสียต่อเราอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วถ้าหากเรายิ่งทำไปเรื่อยๆทำมากๆมันยิ่งส่งผลเสียต่อตัวเรามากอยู่แล้วค่ะ
อืมเนาะจริงเลยเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
การทุจริตเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสารเคมีอย่างที่แอนบอกไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นหนอนที่มันคอยป่นปี้เราอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ครับแล้วก็
จริง
ในเนื้อหาที่เรียนนะครับในส่วนของวิชาอยากรู้ว่าเราสามารถมาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะครับถ้าในมุมมองของนักกฎหมายเราจะมองว่ากฎหมายเนี่ยมันเกิดช่องว่างมันเกิดช่องโหว่ให้ธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันได้ถ้าเราเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะเอาสิ่งที่เราเรียนไปประยุกต์ก็คือการที่เรานำเสนอแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกกฎหมายที่มันเป็นช่องว่างช่องโหว่นั้นครับอาจจะเป็นทางผ่านสสหรือว่าสวหรือว่าจะเป็นทางอำนาจฝ่ายอื่นก็ได้ครับ
เราควรแก้ไขปัญหาที่
อืม
ต้นเหตุใช่
ต้นเหตุ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเรื่องที่ตัวเราเนาะเรื่องที่ใจเราแบบต้องยึดมั่นไว้
ใช่ครับ
เอ้ยแต่ว่าสองคำถามเหมือนกับ เราคุยกับนักกฎหมายจริงๆเลยอะเขาบุคลิกแบบได้มากเอางี้อยากรู้อีกได้ไหมคะแบบว่าคือเราเป็นสายกฎหมายเนาะแล้วก็ถ้าเราเรียนจบไม่ใช่ว่าถ้าเรียนจบเราต้องเรียนจบโอเคก็คือเราเรียนจบไปแล้วก็เราไปทำงานสายกฎหมายเหมือนกับเราเจอสถานการณ์หนึ่งที่แบบว่าเอ๊ะมันเริ่มจะไปในทางที่แบบว่าเอ้ยทุจริตแล้วแบบไม่ใช่แล้วโกงแล้วอะไรเงี้ยเรามีวิธีที่จะเลี่ยงหรือว่ารับมือบ้างไหมคะ
ค่ะก็ ถ้าเราจบไปแล้วนะคะก็ได้ไปทำงานที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะ
อืม
บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานนี้เขาทำงานกันยังไงค่ะก็ถ้าเราต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงการทุจริตเนี่ยก็ต้องเริ่มจากตัวเราอะค่ะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านการทุจริตแล้วเนี่ยเราต้องไม่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ทำการทุจริตนะคะก็มองว่าอย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะถ้าเราทำการทุจริตเนี่ยสิ่งที่ เราทุจริตเนี่ยก็จะอยู่กับตัวเราเหมือนที่แอนบอกเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนี่ยแต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะกำหนดทิศทางที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
อุ้ยคำตอบนางงามมากเลย <laughs> ก็คือเราเนี่ยแบบยึดตัวเลยเราเป็นคนกำหนดไม่ว่าจะไปยังไงจะทุจริตหรือไม่ทุจริตเราเป็นคนกำหนดแล้วก็ถ้าเราไม่อยากเหมือนที่หมายบอกถ้าเราไม่อยากจะไปคือถ้าเราเป็นคนที่ต่อต้านทุจริตเราก็ต้องแบบไม่ไปมีส่วนร่วมใช่ไหมคะเก่งมากเลยแบบอยู่ที่ใจดีมากอีกหนึ่งคำถาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรา ถ้าเราก็คือแบบถ้าเราไม่ไปทุจริตแล้วเราคิดทุกคนใช่ไหมคะเราทุกคนคิดเหมือนกันมันก็ลดการทุจริตลงได้แล้วบางทีมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ค่ะ
จริงจริง ก็ขอให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านทุจริตเนาะหนึ่งคำถามได้ไหมอยากรู้มากเลยว่าคือเวลาเห็นช่วงสอบคณะนิติศาสตร์คือทุกคนแบบปึ้งอ่านหนังสืออยากรู้ว่านิติศาสตร์เนี่ยเขากินบะมวนกันจริงไหมคะ
ครับ ได้
ต้มกินเลย
ต้มกินเลยโอ้ my goodness จริงเหรอ
แต่ถ้าใกล้สอบก็ร่ายมนต์นะคะหลับตาแล้วก็พูดคนเดียว
เอาบาคาราบาตรงนี้เลย
บางทีอาจจะ นั่งพูดคนเดียวอยู่ตรงบันไดอะไรอย่างนี้
ตรงนี้เลย ใช่
พวกคนนี้นี่คือเขา
ท่องกันอยู่ท่อง
ท่องนะ
ใช่
เห็นตลอดเลยก็แสดงว่าถ้านิติเดินไปแบบยิ้มค่ะแล้วเบอร์เลย
ใช่
ใช่
อ๋อ โอเคถ้างั้นก็สู้ๆนะแล้วก็
อ่า
แบบโตไปแล้วก็จะร่วมกันต่อต้านทุจริตไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากเลยตั้งใจอ่านนะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ล่างหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะซึ่งเรากำลังมาหานักศึกษาที่เราจะมาสัมภาษณ์กันเดี๋ยวมองหาก่อนแถวนี้น่าจะต้องมาอ่านหนังสือกันแน่เลย อุ้ยเจอแล้วค่ะคู่นี้สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม เรียนเชิญเลยนิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวถามกันหน่อยดีกว่าว่ารู้จักไหมคะว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคืออะไร
การทุจริตคอร์รัปชันนะครับ จะเป็นการที่เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นการ คดโกงหรือว่าการทุจริตในรูปแบบหนึ่งครับ ก็ที่เห็นโดยทั่วไปนะครับ ที่จะเห็น อยู่ในสังคมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การติดสินบนนะครับ แล้วก็ยัดเงินใต้โต๊ะหรือว่าเป็นเรื่องของการซื้อเสียงต่างๆครับ ที่พบเห็นได้อยู่ครับ
ก็แสดงว่าพวกเราวัยรุ่นก็รู้จักการทุจริตคอร์รัปชันเนาะฉะนั้นเนี่ยในชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะเราเคยพบเจอการทุจริตบ้างไหมเอ่ย พบเจอ
อย่างเช่นแบบการลอกข้อสอบเพื่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะในห้องเรียนค่ะ
แล้วเราคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ยพอเวลามีเพื่อนลอกข้อสอบกัน
ก็รู้สึกว่าเพื่อนแบบว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองค่ะแล้วก็ ก็ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรทำมากๆเลยค่ะ
อยากจะให้ฝากหน่อยดีกว่าถึงผู้ใหญ่ในเรื่องของคอร์รัปชันแบบเราจะฝากอะไรถึงเขาดี
ก็ผมในตัวแทนของนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ก็ฝากถึงเรื่องของ การศึกษานะครับ ให้กับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นเยาวชน หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ก็อยากให้ได้รับข้อมูลในเรื่องของการคอร์รัปชันด้วย ว่ามันส่งผลเสียต่อประเทศแล้วก็ต่อส่วนรวมอย่างไรนะครับ แล้วก็ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนนะครับ มีความรู้เรื่องของ การคอร์รัปชันนะครับ แล้วก็ สิ่งนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นรากฐานให้กับเยาวชนที่จะโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ต่อไปครับ
ก็คือฝากผู้ใหญ่ให้ปลูกที่วัยรุ่นแบบวัยเรียนกันก่อนเลยใช่ไหมคะโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีถามคำถามเรื่องคอร์รัปชันกันไปจ้ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้โชคดีที่เราจะไปสัมภาษณ์กันแล้วค่ะเขาอยู่ตรงนี้ตามไปเลย สวัสดีค่ะทั้งสองคนวันนี้เรามาจากรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชัน new gen นะคะขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมเอ่ย โอเควันนี้คำถามของเรานะคะก็คือถ้าสมมติว่าเรามันเกิดปัญหาคอร์รัปชันขึ้นมาเนี่ยค่ะเรามีวิธีแก้ไขมีวิธีรับมือจัดการกับปัญหานี้ยังไงบ้างเอ่ยในความคิดเรา
ถ้าสมมติว่ามีปัญหาคอร์รัปชันหรือว่า มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงจุดเริ่มต้นเลยคือต้องเริ่มต้นจากตัวเองเราต้องตระหนักรู้ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีและมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นหรือว่ามีอยู่ในสังคมครับก็จะเร่งให้มีการตรวจสอบการคอร์รัปชันนี้ให้ได้มากที่สุด
ถ้าเราฝากในเรื่องของคอร์รัปชันถึงผู้ใหญ่ได้เนี่ยเราจะฝากเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
ก็นะคะสำหรับการผลักดันประเด็นปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันควรที่จะมีอยู่ในหลักสูตรการศึกษาเพราะว่าควรที่จะทำให้น้องๆที่เรียนในรั้วโรงเรียนเนี่ยได้รู้กันว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมและมันควรที่จะไม่มีต่อไปในอนาคต
ค่ะก็รู้สึกว่าอยากให้แบบคอยช่วยปลูกฝังเด็กอะค่ะเพราะเขาจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าอยากให้เขาเนี่ยแบบมีจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตตั้งแต่เด็กๆเพราะเขาโตไปเนี่ยเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งต่อการต่อต้านการทุจริตค่ะ
ทั้งสองคนนี้ก็คือมีแนวคิดในเรื่องของการศึกษานะคะแบบเราต้องวางรากฐานในเรื่องของการศึกษาเนี่ยให้มั่นคงก่อนแล้วก็น้องๆก็จะเติบโตไปแล้วก็จะรู้ว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดีเนาะตอบดีมากเลยแล้วก็ดีใจที่เด็กมอแบบพวกเราก็ร่วมกันต่อต้านทุจริตนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ เจอกันนะ ไปกันต่อค่ะของอุ้มก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูทีเร็กกันว่าเขาจะไปเจอใครแล้วก็จะสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันบ้างตามไปดูกันค่ะ
ขอโทษนะครับน้องสะดวกไอพี่ไหมครับ แต่พี่ขอถามน้องๆนะนึกถึงอะไรเป็นสิ่งแรกถ้าพูดคำว่าทุจริตครับ
สำหรับหนูอาจจะคิดถึงพวกการทุจริตข้อสอบหรือว่าการปลอมแปลงเอกสารค่ะ
หนูนะคะจะนึกถึงเรื่องของความไม่โปร่งใสเลยค่ะใช่แล้วก็รวมถึงถ้าใกล้ตัวก็จะเป็นเช่นเหมือนการเล่นบอร์ดเกมกันแล้วก็มีการแบบโกงคะแนนนับคะแนนเพิ่มประมาณนี้ค่ะ
ครับแล้วถ้าวันหนึ่งนะครับเราเจอเหตุการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเราจะเลือกสิ่งใดเป็นอันดับแรกครับ
หนูคิดว่าพวกเราทั้ง3คนน่าจะเลือกไม่ต่างกันค่ะก็คือประโยชน์ส่วนรวมเพราะว่าพวกเราเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใช่ไหมคะแล้วก็มีพระราชปณิธานของพระบิดาที่บอกเอาไว้ว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่2ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่1ค่ะ
ใช่แล้วครับแต่สุดท้ายแล้วพี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยตั้งคำถามหนึ่งคำถามเนี่ยฝากไปถึงผู้ใหญ่ในเรื่องของการทุจริตดีกว่านะครับฟันหนึ่งคำถาม
อยากให้ทุกคนนะคะได้แบบว่าซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนเลยอย่างแรกพอเขาซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วเขาก็จะสามารถที่จะซื่อสัตย์กับสิ่งอื่นๆรอบตัวได้ค่ะซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยห่างไกลหรือว่า ห่างจากการคอร์รัปชันได้ค่ะ
ของผมก็ขอเสริมนะครับพอเราแบบปรับที่ตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็คนรอบข้างเราเอ้าแกปรับแล้วเหรอแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยสิ่งนี้คือถูกต้องนะการไม่ทุจริตคือถูกต้องนะการซื่อสัตย์สุจริตคือถูกต้องนะเราก็จะฝังลึกในใจแล้วว่าเราจะไม่ทำการทุจริตคอร์รัปชันอีกต่อไปครับ
อยากจะฝากไว้ว่าการไม่ทุจริตคอร์รัปชันขอให้เริ่มที่ตนเองก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่มาตอบแต่สอบถามของพวกพี่นะครับวันนี้พี่ก็ขอบคุณมากๆครับครับสวัสดีครับไปกันต่อนะครับเราจะไปหาน้องๆที่จะให้สัมภาษณ์กันต่อครับ ในตอนนี้นะครับเราพบกับน้องๆแล้วนะครับเราจะไปสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ พี่ขอนั่งสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับได้ครับ น้องๆรู้จักคำว่าทุจริตไหม
ทุจริต
ถ้านึกถึงรู้จักค่ะ
ถ้านึกถึงเนี่ยจะนึกถึงอะไรระดับแรกครับ
ถ้าสำหรับหนูก็คือนึกถึงความโลภค่ะของคนที่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองหรือว่าคนกลุ่มน้อยค่ะจนนำมาสู่การคดโกงค่ะ
การใช้เส้นสายครับเช่นการใช้เส้นสายในการเข้าโรงเรียนการเข้ามหาวิทยาลัยครับ
เป็นการโกงข้อสอบค่ะเพราะว่าเด็กไทยสมัยนี้มีการโกงข้อสอบกันเยอะมากขึ้นค่ะจึงทำให้ เด็กๆหลายๆคนไม่ตระหนักถึงการ
ผลที่ตาม
ใช่ค่ะผลที่ตามมาค่ะ
พี่อยากรู้ว่าวันหนึ่งครับถ้าเราเจอเหตุการณ์ที่เราต้องเลือกระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเราจะเลือกสิ่งใดก่อนครับ
ครับก็ สำหรับพวกเรานะครับก็ต้องเลือกมั่นใจว่าต้องเลือกผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับเพราะว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนาะทีนี้พอถ้าเราเลือกผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราผลประโยชน์ก็จะหาทุกๆคนเองผลประโยชน์ก็จะได้กับทุกๆคนเท่าๆกันครับ
พี่อยากจะให้น้องๆทุกคนนะฝากคำถามไปถึงผู้ใหญ่ในเรื่องของการทุจริตในสังคมของเราครับ
ผมก็อยากถามว่าถ้าท่านสามารถย้อนเวลากลับมาในวัยอายุเท่าๆกับพวกเราได้ ท่านจะ บอกกับตัวเองในตอนนี้อย่างไรว่า ท่านจะปฏิบัติตัวหรือว่ารับมือกับ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในอนาคตได้อย่างไรบ้างครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณน้องทุกคนนะครับ ที่ เสียสละเวลาให้พวกพี่นิดนึงนะครับ ครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะ การเรียนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ไอเดียสะท้อนกลับไปยังสังคมเยอะเลยค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าหลากหลายสาขาวิชาชีพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบเจอกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งที่จะเลือกผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว สังคมของเราก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
และในตอนนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงไปแล้วนะครับ พบกับรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชัน new gen ในทุกวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือน และในวันนี้นะครับทีเล็กและอุ้มก็จะขอตัวลากันไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ไปจริงๆแล้วนะ ไปจริง <laughs> บ๊ายบาย เจอกันค่ะ